มีคนเข้ามาจีบเราบ้างไหม
ตอนแรกอะบอกก่อนเลยว่ายังคบกับแฟนอยู่ช่วงนั้นแล้วเกิดแบบว่าเฮ้ยระยะทางไกลมันก็ต้องพอแล้วแหละและช่วงนั้นก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันก็เหงาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ทำอะไร
อ๋อ อ๋อ
Tinder จ้าก็คือแบบว่าเล่นแอป Tinder
ก็คือผู้สนับสนุนหลักของเด็กต่างชาติ
ใช่
5 4 3 2 1 สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
กลับมาพบกับคนร่านไต้หวัน ก็วันนี้ก็อยู่ Floppy ส่วนวันนี้จะมีแขกพิเศษชื่อว่า
Emmy ค่ะปัจจุบันทำงานอยู่ไต้หวันใช่ค่ะ
อ๋อ เราพูดกับว่าเราชวน Emmy มาเพจนี้เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะพูดคอนเทนต์คนร่านในแบบของผู้ชาย
อ๋อ
แต่ว่าทีเนี้ยเราก็อยากรู้ในมุมมองของผู้หญิงบ้างว่าแบบถ้าแบบเป็นผู้หญิงแล้วมาไต้หวันเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะมีคนเข้ามาจี้จ้าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า Emmy เนี่ยมาไต้หวันตอนแรกเนี่ยมาได้ยังไง
ตอนแรกก็คือมาเรียนภาษาก่อนก็ประมาณ4ปีที่แล้วก็คือเริ่มมาเรียนภาษาเพราะว่ารู้สึกว่าอยากได้ภาษาจีนด้วยแล้วก็เคยมาเที่ยวที่ไต้หวันแล้วรู้สึกว่าเอ้ยประทับใจมากบวกกับดูซีรีส์แล้วก็คือชอบซีรีส์ไต้หวันมากแบบบรรยากาศนู่นนี่นั่นก็เลยโอเคตัดสินใจจะมาเรียนไต้หวัน
งั้นตอนนั้นดูซีรีส์เรื่องอะไร
เก่ามากเลยอะ F4 อะ <laughs> แบบยังนี่อยู่เลยอะ
คิดว่าตัวเองเป็นซันชาย
ใช่ผมเปียยาวๆด้วยนะสมัยนั้น
<laughs> แล้วตอนนี้เจอต้าหมิงซื่อ
<laughs> น่าจะหายากนิดนึง
แล้วตอนมาแรกๆเงี้ยคิวภาษาเนี่ยมันดีหรือยังตอนนั้นนะ
ก็ปกติเลยคือ
ปกติก็คือ
อีเกอร์ยอเตียนเจอเกอประมาณนี้ก็คือแบบได้แบบ basic มากๆ
Emmy เนี่ยตอนอยู่ที่ไทยทำอะไรมาก่อนนะ
ทำงานประจำด้วยแล้วก็จะมีแบบรับจ็อบเสริมเพราะว่างานประจำมันก็แบบไม่พออะไรเงี้ยก็แบบจะมีแบบว่าเอ้ยรับงานถ่ายบ้างนู่นนี่นั่นก็จะเป็นแบบถ่ายโฆษณาซะส่วนใหญ่ประมาณนี้
อืม อืม อ๋อ โหยโปรไฟล์อลังการมากไม่
ไม่ เพราะหาเงิน
อ๋อเพราะว่าโปรไฟล์เป็นดาวมสวจริงว่าอันนี้ข่าวลือ
no ไม่ใช่ ไม่ใช่เลย
ไปแอบดู IG มามีคน follow เราแบบ13,000เงี้ยทำไมมันถึงเยอะขนาดนั้นนะ
แต่ก็อาจจะเล่นบ่อยแล้วก็แบบอยู่มหาลัยด้วยตอนนั้นแบบเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอาจจะเพราะมีผลงานบ้างนิดหน่อยแต่หลังๆก็คือแบบว่าไม่ค่อยได้แบบเล่นเท่าไหร่แล้ว
อืม อืมแล้วการที่เราแบบมียอด follow ขนาดเนี้ยพอมาไต้หวันเนี่ยมันมีประโยชน์ทำให้คนสนใจเรามากขึ้นไหม
มีแค่ครั้งเดียวครั้งเดียวเท่านั้น <laughs> ก็คือมีคนจากร้านตัดผมไต้หวันทักมาบอกว่าเอ้ยเนี่ยมาเป็นแบบตัดผมให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วก็โพสต์ลงใน
อ๋อ
IG ให้หน่อยแล้วเขาตัดผมให้ฟรีเราก็เลยบอกว่าอ๋อฟรีเหรอโอเคไป <laughs> นอกนั้นก็แบบไม่ได้มีอะไรก็คือเหมือนคนแบบธรรมดาทั่วไป
ตอนที่มาไต้หวันช่วงแรกๆเนี่ยมีคนเข้ามาจีบเราบ้างไหม
ตอนที่มาเรียนภาษาใช่ไหมก็คือไม่มีเพราะว่าตอนแรกอะบอกก่อนเลยว่ายังคบกับแฟนอยู่ช่วงนั้นใช่แล้วเกิดแบบว่าเฮ้ยมันระยะทางไกลนู่นนี่นั่นเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันก็ต้องพอแล้วแหละและช่วงนั้นก็ปรากฏว่าเฮ้ยมันก็เหงาเนาะอยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นเราก็ทำอะไร
ใช่ อ๋อ อ๋อ
Tinder จ้าก็คือแบบว่าเล่นแอป Tinder
ก็คือผู้สนับสนุนหลักของเด็กต่างชาติ
ใช่อุ้ยไปไหนก็แบบเอ้ยเปิดซะหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
แมทช์บ้างไหมตอนนั้น
ก็แมชบ้างมีไปเจอด้วยนะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบมันแปลกๆไงก็ไม่รู้อะบางคนก็ถามแต่คำถามเดิมๆหรือว่าแบบพอมาเจอหน้าก็รู้สึกว่าแบบเออทำตัวไม่ถูกอะไรประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ แล้วเราคุยกับเขายังไงตอนเรา match ครั้งแรกเราใช้ภาษาอะไร
ภาษาจีนแต่ก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็คือใช้ Google Translate อย่างเดียว
เอา แล้วปกติเราทักก่อนหรือเขาทักก่อน
เขาจะทักมาก่อนเขาจะทักว่าหนีห่าวอะไรเงี้ยเราก็ค่อยบอกว่าหนีห่าว
แล้วเราตอบว่า
<laughs> แค่เนี้ยก็คือพูดอะไรไม่เป็นเลยตอนนั้นทำอะไรไม่ได้
มีประสบการณ์แปลกๆเกี่ยวกับคนใน Tinder บ้างไหม
คือแบบไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นแต่ว่ามีคนนึงเขาแบบชวนไปที่ไถต้าแล้วก็ไปนั่งคุยกันตอนกลางคืนนั่งคุยกันแล้วก็แบบคือยุงก็เยอะมากตอนนั้นก็คือแบบว่าคุยอะไรวะแบบเกาแบบทั้งคืนอยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเออเหมือนเขาแค่ชวนไปคุยเรื่อยๆอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าเขาแบบหวังอะไรหรือเปล่าเราก็เลยคิดว่าอ๋อโอเคงั้นไม่เอาดีกว่าประมาณนี้
เออ <laughs> อืม คุยกับเขารู้เรื่องปะ
ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็คือเขาก็จะแบบบอกเฮ้ยอันนี้แมลงแมลงอันนี้นี่อะไรแมลงอะไรก็ไม่รู้จักหรอก
ทำไมต้องคุยเรื่องแมลง
ตอนสมัยมาเรียนภาษาก็คือเจอแบบลุงคนนึงเป็นยามข้างล่างหอและเนี่ยจะเช่าหอกับเพื่อนอยู่กัน3คนแล้ววันนั้นคือแบบญาติเพื่อนอะไรเงี้ยมากันหมดเลยทั้งสองคนเหลือนี่ไม่มาแล้วเหมือนลุงยามรู้เขาก็แบบมานัดแนะว่าเอ้ย
พยายามเขาก็สารแหน่เนาะ
เออแล้วคุณลุงด้วยนะแบบเฮ้ยเสาร์เนี้ยว่างไหมแบบเขาจะพาไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเกรงใจเขาเหมือนเขาพูดมาหลายรอบแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อก็เลย
เออไปก็ได้อะไรเงี้ย <laughs> ไปก็ได้เหมือนเขาก็พาเราไปเที่ยวจริงๆแบบพาไปเที่ยวตั้นสุยพาไปเที่ยวแบบโรงแรมแบบที่สวยที่สุดของไต้หวันแต่ว่าแบบ moment ที่
ขึ้นได้ขึ้นโรงแรมไปไหม <laughs>
ไม่ขึ้นจ้ะแล้ว moment ที่น่ากลัวที่สุดก็คือเขาขับมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเราอยู่ข้างหลังเราปกติเราก็คือจะจับเบาะข้างหลังใช่ไหมเขาบอกว่าจับเบาะข้างหลังทำไมเอามันโอบ <laughs> โอบเอวเขาสิที่แบบไม่ได้แต่นี่ก็คือแบบจำใจโอบแต่โอบแบบเหมือนไม่ถึงอะโอบ
โอ้แบบมีที่ว่า
ใช่ใช่คือแบบเอออันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบแปลกๆ
เออเจอคนแปลกๆได้ match Tinder กับเขาปะเนี่ย
ใช่ ไม่แม่ไม่หลังจากนั้นก็คือไม่กล้าคุยกับเขาอีกเลยอ่ะแล้วคุณ
อ๋อ หน่อย
Floppy เคยเล่น Tinder ไหมคะ
เล่นแต่ว่า match น้อยมากถ้าเทียบกับเพื่อนที่เล่นเหมือนกันอะ
เคยเจอคนแบบแปลกๆไหม
match แล้วไม่คุย
อืม match ไว้ก่อน
เออแล้วพอหนีหาวไปก็ไม่เห็นตอบอะไรกลับมาเลยก็ไม่รู้ว่า match ทำไม
แสดงว่าคนไต้หวันแบบถ้ามา match Tinder ก็อาจจะต้องระวังว่าจะเจอเคสนี้
อืม
อืม
ไม่รู้คนไทยเป็นหรือเปล่าว่าแบบเวลา match แล้วเขาจะไม่ค่อยคุยแล้วก็จะแบบงงๆว่าทำไมแล้วตอนที่เราเรียนโทเราเรียนเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ใช่ใช่ business เหมือนกันแต่ว่าเป็นภาคจีน
โห
ปีแรกก็คือน้ำตาแตกน้ำตาแตกหนักมากคือมันก็ยากมากด้วยความที่แบบเราเรียนภาษามาแค่ปีเดียวแล้วมาเจอแบบคำศัพท์ที่แบบปอโททั้งหมดเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากตอนแรกๆ
เราก็ต้องพยายามมากกว่าเพื่อน
ใช่ใช่ใช่เคยโดนครูบอกว่าอย่างเงี้ยไม่ผ่านนะตกแน่ๆนะรอบนี้อะไรเงี้ย
แล้วเพื่อนในภาคเขาให้การช่วยเหลือเราสนับสนุนเราดีไหมหรือ
เพื่อนน่ารักมาก คือในภาคอ่ะเป็นภาคเล็กๆมาก มีกันอยู่แค่5คน เพราะฉะนั้นเพื่อนก็คือแบบว่าจะถามตลอดว่า อ๋ออาจารย์สั่งแบบนี้ใช่ไหมอ่ะแล้วมีอะไรที่ต้องนู่นต้องนี้ก็คือแบบช่วยๆกันตามตลอด ก็รู้สึกว่าแบบชีวิตปอโทคือแบบดีที่แบบเจอเพื่อนดีมาก
เพื่อนเพื่อนหน้าตาดีไหม
เป็นเพื่อนผู้หญิงหมดเลยทำไงดีอะ
อ่ะแล้วนอกจากเพื่อนในคณะยังมีเพื่อนนอกคณะไงไปมาหาสู่กันบ้างไหม
นี่รู้สึกว่าน้อย รู้สึกแม้ว่าไต้หวันแบบเหมือนจะอยู่แค่คณะตัวเองอะ
เออ
โดยเฉพาะปอโทรู้สึกว่าแบบไม่ค่อยที่จะแบบไปมาหาสู่กับคณะอื่น ยกเว้นว่าจะมีแบบกิจกรรมกลางที่แบบต้องมาเจอกันอะไรประมาณเนี้ยแบบคนไต้หวันก็จะอาจจะอยู่กับคนไต้หวันต่างชาติกับก็อยู่กับคนต่างชาติอะไรประมาณนี้
อืม เราก็อยู่แต่กับคนไทย อ่ะแล้วพอจบมาอย่างเงี้ยการหางานมันยากไหมในไต้หวัน
ยากรอบแรกก็คือสัมภาษณ์ไปประมาณ7-8ที่อะสัมภาษณ์เยอะมากแล้วก็แบบก็ไม่ได้ก็ fail ก็บางที่ก็บอกว่าแบบเฮ้ยยังไม่รับเราเพราะจีนถึงแม้ว่าจะพอโอเคแล้วแต่คิดว่ายังเป็นแบบว่าปัญหาในการทำงานอยู่คือเจอปัญหาเยอะมากกว่าที่แบบจะหางานได้สักงานหนึ่ง
แต่ตอนนี้ก็หางานได้แล้ว
ใช่เลย
งานตอนนี้ถือว่าโอเคไหม
ก็เพิ่งทำได้แค่ประมาณเดือนเดียวก็รู้สึกว่ายัง happy อยู่ก็
ยัง happy อยู่
มีอะไรที่แบบให้เรียนรู้อีกเยอะ
เงินเดือนอย่างเงี้ยเทียบกับที่ไทยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันคุ้มไหม
เรารู้สึกว่าถ้าเทียบกับค่าเช่าบ้านอะไรเงี้ยสำหรับแบบที่ต้องเช่าบ้านอาจจะไม่คุ้มยอมรับเลยว่าเงินเดือนไต้หวันไม่ได้แบบสูงกว่าไทยแบบเหมือนญี่ปุ่นที่แบบสูงโดดอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าจะได้เรื่องแบบคุณภาพชีวิตก็คือแบบชีวิตจะแบบสะดวกสบายมีเวลาให้ตัวเองอะไรประมาณนี้
อืม อืม ก็คือไม่ต้องเสียเวลานั่งรถนาน
ใช่บ้านอยู่ไกลมากปกติถ้าเลิกงาน6 โมงกลับมาถึงนี่ประมาณแบบ40 45ก็ถึงแล้วอะไรเงี้ย
อืม อ่ะถ้าเกิดอยู่ไทยอ่ะ
โอ้ย น่าจะสักประมาณ3
ก็คือ
ทุ่มแล้วมั้ง <laughs> ถึงบ้านอะ
เออสำหรับใครที่ชอบคนร่านไต้หวันหรือว่า Emmy ก็สามารถไปกดติดตามกันได้ที่เพจของเรา รวมทั้งมีเพจของ Emmy ด้วย แล้วก็ช่องของ Emmy ฝากร้านเราหน่อยสิ
ใช่ ก็ถ้าสมมติว่าใครที่ติดตามเพจคนร่านไต้หวันใช่ไหมแล้วก็สนใจว่าแบบเอออยากจะดูคลิปเราต่ออะไรอย่างงี้ก็สามารถเข้าไป search ใน YouTube หรือ Facebook ว่า Emmy. Huang ก็ได้นะคะก็คือพยายามจะอัปเดตคอนเทนต์บ่อยๆนะคะ
โอเคสำหรับวันนี้ก็คนร่านไต้หวันกับ Emmy Huang ก็ต้องไปก่อน สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า บายจ้า
ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย <laughs>